โอ้โห ท่านผู้ชมเงียบๆก่อนนะครับ ดำดงกำลังนอนครับ เอาช่วยกรี๊ดดังๆให้ตื่นที
เฮ้ย โอ้มึงเล่นกันนานว่ะ หลับเลย ลองสักหน่อยดีกว่า เอาเลย
ไหวหรือเปล่า
เว้ย ฉันชื่อดำดงอยู่ดงมองไปไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟซอยเดินเดียวมันก็ซอยเดียวได้
เสียงกรี๊ดมา
อยากจะมีแฟนเกี่ยวแข้งข้างกายคู่กับยาตาคู่กับยาไม่สวยไม่ใช่คุณเองจะตายพลักก็เลี้ยวคนไม่ใครไม่ไอ้ที่ไม่ทีเด็ดจนเจ็บมาก
โอ้โห สเต็ปดำดงหนึ่งสเต็ป
เฮ้ยเขาถ่ายกันแล้วนั่นน่ะหยุดหยุด หยุด เฮ้ย เฮ้ยเขาถ่ายกันแล้วนั่นน่ะ
ขออนุญาตสักครู่ครับ Honda City ซอสราสอเสือสองเก้าห้าเก้าขยับรถด่วนครับ ไปไหนดำดง
ไปขยับรถเลยดิ
ไม่ใช่รถเธอ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้เรามาถึงนนทบุรี เราจะสร้างตำนานที่วัดแห่งนี้ ยิ้มใหญ่สตูดิโอเตรียมแผ่นกล้องครับ
โอ้เขาถ่ายกันเต็มแล้วนะนะ
เราจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่านนทบุรีหรือวัดนี้มีดำดงเป็นของตัวเอง คู่มือวิธีทำง่ายๆหนึ่งยกมือสูงสูงสองส่งเสียงกรี๊ดดังๆภาพนี้จะ on air ไปทั่วประเทศนับหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
นับสองนับสามเอาเล
เฮ้ย ได
ย
้ ฮ่า
กรี๊ดดังๆหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อ
ฮ่า
ย
เฮ้ย หยุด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  หยุด หยุ ด เฮ้ย หยุด เพราะเขาไม่หยุดว่ะ เขาไม่
ถ้าไม่หยุดงั้นขออีกหนึ่งชุดจัดมา
โอ้ย โอ้ย เยอะเยอะเยอะพอแล้วพอแล้วพอแล้วทุกคน โอ้โห โอ้ย คนเยอะคนแยะไปหมดเลยนะน่ะ